อยากขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจอะ หนูไม่รู้
ก็อยากขอโทษลุง ขอโทษนะคะขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ไบรท์อาสา
ความคืบหน้าในการขอความเป็นธรรมรื้อฟื้นคดีปล้นทรัพย์ของผู้ต้องหาที่ชื่อกมลแพเขียว อดีตนักการภารโรงโรงเรียนหันคาพิทยาคม อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทไบรท์อาสาพร้อมเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม ลงพื้นที่ค้นหาความจริงตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุในจังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้ง จากการลงพื้นที่เจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงยุติธรรมได้พูดคุยกับผู้เสียหายที่ถูกปล้นทรัพย์ซึ่งเป็นพยานสำคัญถึง2ราย
จำได้ไหมว่าใช่ลุงเป็นคนทำหรือเปล่าที่ไปจับที่หันคา
หน้าตามันคล้ายๆกัน หน้าตา
อืม
หุ่น
แล้ววันที่ไปชี้ตัวเราก็ชี้
ชี้ลุง
แล้วเรารู้ไหมคะว่าแบบไม่ใช่เป็นคนผิด ชี้ผิดตัว
ไม่รู้จ้ะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาบอกกับเราว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเขารับสารภาพแล้ว
อืม
ตอนนั้นหนูคิดว่ารับสารภาพแล้วก็คงใช่อะ
อืม
ถ้าไม่ใช่เขาก็คงไม่รับสารภาพ
คือเราก็ไม่ได้พูดคุยกับลุงเลยว่าลุงได้รับสารภาพหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุย
อืม คือวันนั้นให้เราไปชี้ตำรวจบอกมาว่ารับสารภาพแล้วเราก็เลยชี้เลย
ค่ะ
อืม
ผู้เสียหายทั้งสองรายให้การว่าตอนแรกยังไม่มั่นใจว่ากมลแพเขียวใช่บุคคลที่ทำการปล้นทรัพย์หรือไม่แต่มีผู้ที่เกี่ยวข้องบอกผู้เสียหายทั้งสองรายว่ากมลแพเขียวยอมรับสารภาพแล้วผู้เสียหายทั้งสองคนจึงชี้ตัวยืนยันไป
พูดไปกับคู่มันก็แสดงตัวเลยใช่ไหมว่ามันเป็นผู้ร้ายใช่ไหม
มันก็หิ้วปีกป้าเข้าไป
ก็ชี้ค่ะ ชี้คนที่ผิดตัว เขาสั่งให้ชี้เราก็ชี้แต่ที่แท้ไม่ใช่
การให้ถ้อยคำของผู้เสียหายพยานสำคัญทั้งสองรายทำให้ชุดตรวจสอบข้อเท็จจริงของพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิรองปลัดกระทรวงยุติธรรมได้เบาะแสสำคัญเพิ่มเติมและเป็นประโยชน์ในการขอความเป็นธรรมหรือฟื้นคดีให้กับกมลแพเขียว
ก็จะมีอีกหนึ่งคืออีกนิดนึงเราก็จะอาจจะต้องไปขอ สำนวนของคดีคุณการปล้นครั้งนี้นะครับรวมถึงขอของกลาง ในคดีนี้เช่นอาจจะมีสายรัด สายรัดมือรัดเท้าที่อยู่ในของกลางในคดีหรือของกลางอะไรก็ตามที่ผู้ต้องขังทิ้งไว้ ว่ามีการตรวจพิสูจน์ ลายนิ้วมือแฝงไว้หรือไม่เราอาจจะนำมาตรวจลายนิ้วมือแฝงหรือทาง DNA ว่าตรงกับคุณลุงหรือไม่ว่าตรงกับผู้ต้องหาตัวจริงทั้ง3รายหรือไม่ นะครับซึ่งเราเชื่อว่าเนี่ยถ้าเกิด มี DNA หรือมีลายนิ้วมือแฝงที่ตรวจไว้เนี่ยยังไงก็ต้องตรงกับผู้ต้องหาตัวจริงยังไงก็ต้องไม่ตรงกับคุณลุงกมลนะครับซึ่งจะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อีกอย่างหนึ่งมาประกอบในการรื้อฟื้นคดีนี้ครับ
หลังจากนี้ไบรท์อาสาจะติดตามการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำร้องขอความเป็นธรรมขอรื้อฟื้นคดีของกมล แพเขียวอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น